สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาวิดีโอชุดนี้เราจะเริ่มทำทำเราจะเริ่ม ทำโปรเจกต์ของเราให้เป็นเป็นรูปเป็นร่างมากยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้ผมมีวัตถุประสงค์ที่จะทำเว็บไซต์หนึ่งเว็บไซต์นะครับ คือจะทำเว็บช้อปปิ้ง ในเว็บช้อปปิ้งผมจะมี webboard นะครับ มี webboard แล้วก็ช้อปปิ้งหลักๆก็มีสองอย่าง ทีนี้การออกแบบฐานข้อมูลของเรา เราก็ต้องออกแบบให้มันตรง กับวัตถุประสงค์ของเราด้วยนะครับ อย่างเช่น Member ใช่ไหม Member เรามีอะไรบ้าง ไปดูกัน มี User มี Password เดี๋ยวผมจะใส่ชื่อนามสกุล มีที่อยู่เบอร์โทร ที่อยู่ส่งของเบอร์โทร จังหวัดอะไรพวกนี้ นะครับแล้วมี Type ไอ ดี ถ้าเป็นแอดมินก็ไปส่วนของแอดมิน ถ้าเป็น User ก็ไปส่วนของ User ทีนี้เรามาทำ webboard กันก่อนนะครับ webboard เราก็จะใช้ นี่แหละ mem ไอ ดี เพื่อไปตอบกระทู้ แล้วจะดึงชื่อเขาไปแสดง อะไรประมาณนี้ นะครับ ให้ให้รู้ว่าเป็นใคร โดยที่เราจะได้ โดยที่เราไม่ต้องมาสร้างใน ตารางของ webboard นะครับ เดี๋ยวเราลองทำกันดู ที บี แอล webboard board แล้วกัน มาสักสาม สามก่อนนะครับ ผมใช้ board B เขียน B O A R D board ไอ ดี แล้วกัน board ไอ ดี กำหนดค่า ให้ตรงกันนี้ครับ primary key แล้วก็ auto increment พูดไม่ค่อยถูกก็ได้จะพูดนะฮะ ไม่เป็นไรครับ ดีกว่าเราไม่พูดจะได้เก่ง โอเค ต่อมา ต่อมาอะไรครับ ก็ board board อะไร บอร์ดเฉยๆแล้วกัน เป็นหัวข้อ หัวข้อมันนะครับ เก็บเป็นวาชาแล้วไม่รู้เก็บเป็นอะไร เอาไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ อักษรนะครับ ต่อมาครับ เก็บอะไร ต่อมาก็เก็บ mem ไอ ดี เลยนะครับ เราสรุปง่ายๆไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาเพิ่มเติมทีหลัง ทำให้เห็นรูปนะครับ ก็คือในบอร์ด ไอ ดี ใช่ไหมครับ จะเป็น auto increment ไปเรื่อยๆ ส่วนบอร์ด ส่วนบอร์ดนี่ก็เป็นชื่อ ชื่อ ชื่อบอร์ดใช่ไหม ชื่อหัวข้อ ชื่อ title มัน นะครับ แล้ว อี เอ็ม พี ไอ ดี นี่คืออะไร ก็คือดึงมาว่า หัวข้อเนี้ย ไอ ดี ไหนเป็นคนเพเป็นคนโพสต์นะครับ โทษที เป็นคนโพสต์นั่นเอง บันทึกไปครับ โอเค บอร์ดนะ แล้วก็ อ่ะสร้างอีกตัวหนึ่ง comment comment ที บี แอล comment comment นะ อ่ะ เหมือนกันสามแค่สามก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบร้อน อ่า ผมใช้ ซี เอ็ม แล้วกัน ไม่รู้มันย่อได้หรือเปล่า ไม่ <laughs> เป็นไรครับ อ่า comment comment นะ ตรงนี้อย่าลืม int นี่ทำไมยืดออกมาเรื่อยเลย ชื่อลืมกำหนดให้ตรง ตรงนี้ครับเหมือนเดิม อะไรนะ mem id ใช่ไหม ถูกต้อง ค่าเป็น int นะครับ เราเก็บเฉพาะตัวเลข โอเค บันทึกไปครับ อุ้ย อุ้ย เป็นไร อ๋อ comment comment นี่ผมเอาเป็น text ดีกว่า จะได้เยอะๆหน่อยนะ ผมไม่แน่ใจว่าคนส่วนใหญ่เขาใช้แบบไหน แต่ตามที่ผมเข้าใจก็คือผมใช้ text กับตัวนี้สองตัว ผมใช้ตัวนี้แล้ว ไม่เป็นไร บันทึกไปครับทีนี้เราจะได้มาแบบนี้ใช่ไหมครับ ไม่ดึงไม่ออกเลย แบบนี้นะครับ ก็คือจะมีสามละ เราเอาสามนี้ก่อนสามตารางก่อน ที่เราเพิ่มขึ้นมานะครับ เอาเพิ่มอีกอันหนึ่งก็ได้ เพิ่มอีกอันหนึ่ง shop shop อันนี้เอาสักห้าแล้วกัน shop ไอ ดี เอ๊ะทำไมเลื่อนมาเรื่อย shop ไอ ดี นะครับ ต่อมา mem ไอ ดี int เหมือนกัน mem ไอ ดี นี่เราไม่ต้องกำหนดเป็น primary key นะครับ auto increment ก็ไม่ต้อง เพราะเราจะดึงค่าจากตารางนี้มา มาเก็บไว้ ต่อมาครับ อ่า อ่า sale แล้วกัน sale sale ก็เหมือนกันครับ int แล้วอะไรอีกอะ date แล้วกัน date shop shop date ตรงนี้เก็บใช้เป็น date and time date time นะ date time นะครับ ต่อมาเช็คว่าชำระเงินหรือยังนะลองดูชำระเงินหรือยัง C H อ่า C H K อย่างนี้ก็ได้ int เหมือนกัน สังเกตไหมครับ เราจะเก็บเป็น int ซะส่วนใหญ่ ตรงเซลล์นี่อ่ะต่อ ไอ ดี ไปนะครับ ต่อ ไอ ดี ไป ก็คือเซลล์นี่จะเป็นชื่อสินค้าแล้วกันนะผมตั้งมันเป็นชื่อสินค้า ก็คือจะมี ไอ ดี ใช่ไหมครับ ไอ ดี นี่เป็น auto increment ก็คือ member สมมติอ่า member ศูนย์หนึ่ง สั่งซื้อสินค้าลำดับที่เท่าไหร่ ศูนย์สาม อย่างนี้ เวลาที่เวลาไหน ถูกไหมครับ แล้วจ่ายเงินหรือยัง โอนเงินหรือยัง หรือว่าจะเป็นส่งของหรือยังก็ได้ แล้วแต่ว่าเราจะออกแบบยังไงนะครับ นี้ผมยกตัวอย่างให้ดูก่อน โอเค บันทึกไปครับ ต่อมา อุ้ย หายเลย เอ๊ยยังไง ต่อมา เอ๊ะ ยังไงกันแน่ สงสัยต้องลบลงใหม่ อืม ตรงนี้ผมตั้งเป็น shop ไปละ ลืม ที บี แอล ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับ ก็แล้วแต่ว่าคุณจะตั้งว่าว่าท่านจะตั้งแบบไหน ให้ตรง ให้ท่านเข้าใจง่ายที่สุดแล้วให้มันถูก เวลาเราเรียกใช้งานก็ให้มันง่ายหน่อย คือเอาให้เราไม่งงครับ ง่ายๆ คือถ้าเรางงมันก็ทำงานลำบากใช่ไหมครับ อันนี้สักสามก่อน สามนะครับ อ่า ก็จะมี ผมตั้งว่า เอ๊ะ ไอ้นี่มันยาวจัง Sale ไอ ดี เขียนถูกไหมเนี่ย Sale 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 เขียนไงเนี่ย ไม่รู้ ไม่เป็นไรครับ ถูกผิดดีกว่าเราไม่ลงมือทำ อ่า ต่อมาครับ ก็ อย่างนี้ดีกว่า เนี่ย ชื่อสินค้า ชื่อสินค้า อ่า เท่าไหร่ สักเท่าไหร่ดี ไม่เกิน เจ็ดสิบแล้วกัน แล้วแต่จะตั้งนะครับว่าจะเอาเท่าไหร่ นี่ผมประมาณเอาเฉยๆ ต่อมาครับ ต่อมา ต่อมา อะไรอีก อ่า จำนวน จำนวน ซ้ำนะกัน ซ้ำจำนวนนะ ต่อมา ราคา ราคา อุ้ย อุ้ย ยังไงเนี่ย เอาไม่เป็นไรครับ ลงมือเพิ่มไป ราคา ไป ใช่ไหม อ่ะ ราคา อินเหมือนกัน บันทึกไปครับ ก็จะได้มาแบบนี้ ถูกไหมครับ ได้มาแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวเราดูกันในวิดีโอชุดถัดไปครับ ว่าเราจะทำยังไงกันต่อ โอเคครับ